สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับกิติชัยรีวิวนะครับผมเราจะรีวิวทุกอย่างภายในร้านของเรานะครับ วันนี้พบกับคุณแบ็คนะครับ ตัวแทนจากบริษัท Haier นะครับผมจะมานำเสนอเครื่องซักผ้ารายละเอียดเป็นยังไงเชิญพบได้เลยครับ
เครื่องซักผ้า Haier รุ่นนี้นะครับ รุ่นของมันคือ HWM สองร้อยขีด บี หนึ่งหกเจ็ดแปด อี เอส แปด นะครับ รุ่นนี้จะเป็นซักผ้ารุ่นใหม่นะครับที่เขาเรียกว่าซักผ้าประหยัดพลังงานครับจะเป็นรุ่นที่เขาเรียกว่า ดี ดี Motor ดี ดี Motor คืออะไร ดี ดี Motor คือ Direct Drive Motor นะครับจะเป็นมอเตอร์ที่เป็นรุ่นใหม่ ก็คือจากมอเตอร์ที่เป็นรุ่นเก่าเราจะเป็นมอเตอร์แล้วก็จะมีสายพานแล้วก็จะใช้มาดึงในถังซัก เดี๋ยวนี้เปลี่ยนใหม่ครับก็คือเป็นมอเตอร์ต่อตรงกับถังซักเวลาซักเนี่ยซักครับซักทำให้ซักผ้าสะอาดแล้วก็เงียบนะครับแล้วก็ประหยัดพลังงานนะครับ
แล้วเรื่องอายุการใช้งานก็จะ
ยาวนานกว่านะครับ
อ่า
แล้วก็ในถังซักของซักผ้าตัวนี้นะครับ เขาจะเรียกว่าถังซักแบบรูปหมอนนะครับข้างในจะเหมือนจะเป็นหมอนครับเป็น ปุ่มๆออกมานะครับเป็นคล้ายหมอนแล้วก็ เวลาซักจะทำให้การซักผ้าสะอาดมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ กรองดัก ขยะที่เขาเรียกว่าฟิลเตอร์แต่ก่อนครับจะเป็นถุงผ้าแต่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นฟิลเตอร์คือ จะไม่ขาดไม่เสียหายนะครับ
อ่า
แล้วก็สามารถใช้ได้ยาวนานมากกว่าครับผม
ก็คือเราสามารถนำมาล้างลอกกับนำกลับมาใช้ใหม่ได้
ใช่ครับใช่
อ่า
และอายุการใช้งานเอ่ย ใช้งานนะครับก็จะยาวนานแล้วก็การรับประกันของ Haier นะครับ จะรับประกันสามปี สามปีคืออะไรสามปีคือรับประกันพวกอะไรนะครับค่าแรงฟรีในสามปีนะครับ อ่ามอเตอร์สิบสองปีนะครับมอเตอร์คือภายในสิบสองปีมอเตอร์มีปัญหา สามารถเคลมได้นะครับศูนย์บริการของเราอยู่ใกล้บ้านนะครับ ก็คือถ้าลูกค้าไม่สะดวกที่จะมาแจ้ง ที่ร้านลูกค้าสามารถโทรไปที่ call center หนึ่งเจ็ดแปดเก้า นะครับของ Haier
อ่าแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่า นอกจากการใช้งานง่ายแล้วเนี่ย ด้านราคาล่ะครับ
ราคาก็ไม่แพงนะครับราคาก็
อืม คุ้มค่าถ้าเทียบกับ
คุ้มค่า ครับ
แบรนด์ในท้องตลาดอ่า
ใช่ครับผม
แล้วก็ตัวนี้ อ่านอกจากจะประกันยาวแล้วถ้าคุณลูกค้ามา ติดต่อกับทางเราแล้วไม่สะดวกนำกลับ
เราส่งฟรีครับผม
อ่าเรามีบริการส่งให้นะครับผม
ทั่ว ทั่วจังหวัดน่านนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายในการส่งนะครับ
อ่า ก็ขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่าตัวนี้ประกันยังไงบ้างนะครับ
ประกันอะไรสามปีครับฟรีค่าแรงนะครับมอเตอร์สิบสองปีนะครับทุกอย่างทำตามเงื่อนไขนะครับของบริษัท
แล้วก็เราดูแล ในกรณีที่ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัด สามารถนำเข้าศูนย์
ที่ต่างจังหวัดก็มีศูนย์ครับของ Haier โทรเข้า
อ่าทั่วประเทศ
call center ครับผม
อ่าทั่วประเทศครับ แล้วก็ call center มีบริการ
อยู่ทั่วประเทศครับผม
อยู่
ก็คือเราแจ้งที่หนึ่งเจ็ดแปดเก้าเราแจ้งที่อยู่เบอร์โทรนะครับ
อ่า
ก็ทางบริษัทเขาจะเปิดงานให้ศูนย์บริการที่อยู่ภายในจังหวัดใดจังหวัดนั้นครับผม
อืม ก็คือว่าบริการคุณลูกค้าได้ทุกที่ทุกตำบลทุกอำเภอแน่นอน
ครับผม
อ่ายังไงก็ ฝาก ไว้ให้ ติดตามด้วยนะครับผม
ครับผมร้านกิติชัยพาณิชย์น่านครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ